สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
เรือนจำเมื่อครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันในวันที่ยี่สิบสองธันวาคมแต่ปรากฏไม่ขยับ แต่ปรากฏว่านักโทษชายไม่ขยับ ไม่ขยับตัวเข้าเรือนจำไม่ขยับตัวเข้าโรงพยาบาลในเรือนจำราชทัณฑ์ เพราะฉะนั้นนับจากยี่สิบสองไปเจ็ดวัน ต้องพิจารณานำตัวนักโทษชายเข้าเรือนจำแต่ถ้าเป็นวันหยุดราชการซะ นักโทษชายก็ลอยตัว เพราะฉะนั้นก็รอเปิดราชการ ระหว่างนี้ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่หนึ่ง ระหว่างนี้วันที่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่หนึ่งก็จะต้องหาทาง ชี้แจงแถลงไขหาทางแก้ไข หาทางแก้ไข หาทางแก้ไขเขาว่าสั้นนะ หาทางแก้ไขก่อนสี่วันนี้หาทางแก้ไขก่อน นะคะช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่หนึ่งเนี่ย หาทางออกให้ทันล่ะ หาทางออกให้ทันล่ะโดยสรุปเลยก็คือว่าข้อสงสัยประการหนึ่งที่น่าจะเป็นข้อสงสัยที่ใกล้กับชนวนความจริงที่สุดนั่นก็คือว่า นักโทษชายครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบวันซึ่งจะหมดเขตในการที่จะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่แปลว่ายี่สิบสองธันวาคมหลังจากนั้นอีกเจ็ดวันต้องกลับเข้าเรือนจำทันที ปรากฏครบรอบเจ็ดวันก็คือวันที่ยี่สิบเก้า ธันวาคมเพราะฉะนั้นปรากฏว่ายี่สิบเก้าเป็นวันหยุด ดังนั้นยกประโยชน์ให้จำเลยแปลว่ารอเปิดราชการปัจจุบันนี้คุกหยุด คุกหยุดจ้ะ อืมคุกหยุดจ้ะ คุกหยุด เออ อันนี้เป็นข้อสงสัยและที่เป็นชนวนที่ ที่มีการนำมาเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์วิจัยปัจจุบันนี้มากที่สุด เพราะฉะนั้นนักข่าวสายทำเนียบตอนนี้หยุดอยู่ นักข่าวสายนายกรัฐมนตรีตอนนี้ก็หยุดอยู่ นักข่าวสายกระทรวงยุติธรรมตอนนี้ก็หยุดอยู่เพราะว่าเป็นวันหยุดปีใหม่ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดพรุ่งนี้วันที่หนึ่งทีนี้วันที่สองวันอังคารเป็นวันประชุมคณะรัฐมนตรี ทีนี้ประเด็นนี้ก็จะถูกยื่นใส่ไมค์ใต้คางนายกรัฐมนตรีต้องตอบเรื่องนี้ ตอบเรื่องที่ว่าครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วสำหรับทักษิณชินวัตรและหลังจากนั้นนับไปเจ็ดวันถ้าเกิดทักษิณไม่กลับเข้าเรือนจำ ทีนี้คุณจะใช้เงื่อนไขอะไรในการให้ทักษิณยังอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจ และถ้าเกิดว่ายังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจากนั้นใช้เงื่อนไขอะไรในการที่ให้คุณทักษิณกลับบ้านหรือกลับวัดหรือกลับวา หรือกลับไปที่ไหน แน่นอนว่าอาจจะต้องใช้เงื่อนไขของประกาศกรมราชทัณฑ์เพื่อมารองรับและทีนี้ประกาศกรมราชทัณฑ์นั้นมันเหนือกว่ารัฐธรรมนูญตรงไหนและเหนือกว่ากฎกระทรวงได้อย่างไรแล้วก็เหนือกว่านะพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอาญาได้อย่างไร ณเวลานี้รัฐมนตรียุติธรรมต้องชี้แจงและถ้าเกิดรัฐมนตรียุติธรรมไม่ชี้แจงตอนนี้พีรพันธ์ก็จะต้องตก อยู่ที่นั่งที่ลำบากที่สุดในการที่จะต้องชี้แจงซึ่งเชื่อว่า คุณพีรพันธ์ในฐานะผู้พิพากษาเก่าน่าจะหาเรื่อง มาเกาให้ถูกที่คันและชี้แจงแทน รัฐบาลได้ น่าจะชี้แจงแทนรัฐบาลได้แต่แต่จะเสียหายแทนรัฐบาลหรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่แต่ว่าจะถูกคนบูลลี่แทนนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง หรือไม่นั้นอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคนละเรื่องกัน นะคะคนละเรื่องกันโอเคค่ะทุกคนไหนๆก็จะสิ้นปีแล้วนะคะมีคนสงสัยค่อนข้างมากว่าทำไมกูต้องหยุดวันที่ยี่สิบเก้า ทำไมกูจะต้องหยุดวันที่ยี่สิบเก้าและทำไมกูต้องหยุดไม่เหมือนกับภาคเอกชนทำไมกูต้องหยุดไม่เหมือนกับประเทศชาติอื่นทำไมกูจะต้องหยุดโดยที่กูจะไปเที่ยวญี่ปุ่นแต่ปรากฏวันหยุดของกูไม่ตรงกับญี่ปุ่น ทำไมกูต้องหยุดวันที่ยี่สิบเก้าทีนี้หายสงสัยหรือยัง หายสงสัยหรือยังคะประเทศนี้ นะคะมีอะไรที่ให้ช็อก feel ช็อต feel เสมอ ให้ช็อกใจประชาชนและให้ช็อต feel เสมอ ทีนี้เมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณหยุดวันที่ยี่สิบเก้าทำไมแล้วคุณจะต้องทำกลับกลับมาทำงานในวันที่วันที่สองใช่ไหมคุณต้องกลับมาทำงานวันที่สองทีนี้คุณรู้แล้วหรือยังว่าทำไมคุณไม่ได้กินเหล้าวันที่หนึ่ง อ่าคุณไม่ได้กินเหล้ากันในวันที่หนึ่งเพราะคุณจะต้องกลับมาทำงานวันที่สองอันเนื่องจากว่าวันหยุดราชการเป็นวันที่ยี่สิบเก้าขอให้คุณรู้ไว้ว่าทั้งหมดนี้เพื่อนักโทษนักโทษชายเทวดาชั้นสิบสี่จะได้ไม่ต้องกลับเข้าคุก จะได้ไม่ต้องกลับเข้าคุก เพราะว่ามันครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันในวันที่ยี่สิบสองธันวา แล้วกติกาและระเบียบราชทัณฑ์เขาบอกว่า ถ้าเกิดครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันต้องกลับเข้าเรือนจำทันที นับจากนั้นไม่เกินเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันในวันที่ยี่สิบสองก็เท่ากับว่านับไปอีกเจ็ดวันตรงกับยี่สิบเก้าพอดี ก็เลยตัดปัญหา รัฐบาลประกาศยี่สิบเก้าเป็นวันหยุดเลย หัวหมอนะ เออหัวหมอเนาะ เรื่องอะไรที่ควรจะฉลาดก็ไม่ฉลาดแต่เรื่องอะไรที่ควรจะขี้โกงก็ขี้โกงขี้โกงกูก็ขำโอ้ยปวดหัวจริงๆล่ะ คนเขาสงสัยกันทั้งวัดทั้งวาละจ้าปัดสิโต อืม คนเขาสงสัยกันหมดเลยและตอนนี้เนี่ยนะ ชนวนที่ใกล้เคียงกับความจริงที่สุดคือเรื่องนี้แหละ ชนวนที่ใกล้เคียงกับความจริงที่สุดคือเรื่องนี้แหละเพราะฉะนั้นกรณีที่ลูกหลานใครก็ตามที่รีบกลับมาทำงานกรุงเทพแล้วขับรถเทกระจาดเนี่ยขอให้รู้ไว้เลย ขอให้รู้ไว้เลยว่าชีวิตนี้คุณพลีเพื่อชั้นสิบสี่ ชีวิตนี้คุณพลีเพื่อชั้นสิบสี่เพราะชั้นสิบสี่จะได้ไม่ต้องกลับเข้ามาเข้าเรือนจำภายในเจ็ดวันนับจากวันที่ยี่สิบสองธันวาก็เลยประกาศให้วันที่เจ็ดก็คือวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมเป็นวันหยุดเสียเลย จบเนาะอืม อ่ะ นะคะ ว่าจังสั้นละนะคะ
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ